ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง
ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of No สวัสดีครับ พบกับ Home of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ ในปัจจุบันมีกระเบื้องมากมายหลายประเภท ที่สามารถนำมาใช้ในการทำหลังคาได้ เพราะแต่ละวัสดุจะทำให้ได้หลังคาที่สวยแตกต่างกันออกไป แล้วปัจจุบันกระเบื้องที่นำมาใช้ทำหลังคา มีกี่แบบ จะมีแบบไหนบ้าง ตามชมกันเลยครับ หนึ่ง กระเบื้องลอนคู่ ผลิตจากไฟเบอร์ซีเมนต์ กระเบื้องลอนคู่เป็นผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายในประเทศมาอย่างยาวนาน โดยโรงงานที่ผลิตกระเบื้องประเภทไฟเบอร์ซีเมนต์นี้ มักมีพื้นฐานการผลิตสินค้ากลุ่มปูนซีเมนต์อยู่แล้ว เพราะว่ากระเบื้องไฟเบอร์ซีเมนต์ถือเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่าสูงกว่าสินค้าประเภทปูนซีเมนต์ โดยโรงงานหลักๆที่จำหน่ายสินค้ากลุ่มนี้อันได้แก่ เอส ซี จี ห้าห่วง ตราเพชร ที พี ไอ กระเบื้องโอฬาร เป็นต้น ถ้าถามว่ากระเบื้องลอนคู่แต่ละโรงงานแตกต่างกันจริงหรือไม่ ถ้าสอบถามถึงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยการใช้งานทั่วไปแล้ว จะสังเกตเห็นได้ว่า โรงงานที่ผลิตกระเบื้องลอนคู่ที่หนาที่สุดคือ โรงงาน เอส ซี จี ซึ่งปัจจุบันมีรุ่นไฮบริดออกมาที่มีความหนาถึง ห้าจุดห้า มิลลิเมตร ทำให้กระเบื้องลอนคู่ เอส ซี จี มีราคาสูงที่สุด นอกจากนี้โรงงานอื่นๆ ยังมีตัวความหนา สี่ มิลลิเมตร ออกมาด้วย ซึ่งจะใช้เนื้อวัสดุน้อย ทำให้ราคาต่อแผ่นถูกลงอย่างมาก แล้วความหนาของกระเบื้องส่งผลแตกต่างกันจริงหรือไม่ เรื่องนี้ต้องขอบอกว่า ความหนาของกระเบื้องลอนคู่จริงๆแล้วในเรื่องความหนาก็มีผลต่อความคงทน แต่ทั้งนี้การที่โรงงานหลายโรงงานผลิตขนาดเพียง ห้า มิลลิเมตร ก็ไม่ได้หมายความว่าสินค้าไม่แข็งแรง หากแต่ถ้าต้องการการทนแรงการกระแทกมากๆแล้วนั้น ซึ่งบ้านเราพื้นที่ที่ได้รับแรงกระแทกเยอะๆ ก็มักจะเป็นพื้นที่ที่สูง และมีลมกรรโชกแรง ดังนั้นถ้าใช้สำหรับหลังคาบ้านทั่วไป การเลือกใช้ขนาดความหนา ก็ไม่ได้ส่งผลแตกต่างกันเท่าไหร่นัก จึงเหมาะกับการใช้งานที่อาจต้องมีการเปลี่ยนรูปทรง หรือเปลี่ยนโครงสร้างหลังคาอยู่เป็นระยะระยะ ดังนั้นก็อาจเรียกได้ว่าคนที่ซื้อความหนาก็คือซื้อความสบายใจนั่นเอง กระเบื้องคอนกรีตแบบลอน กระเบื้องคอนกรีตแบบลอนเป็นกระเบื้องรุ่นดั้งเดิมที่ใช้อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรและหลังคาทรงจั่วและปั้นหยา อาจแพร่หลายในประเทศไทย และอยู่คู่งานบ้านจัดสรรมาอย่างยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี โดยกระเบื้องคอนกรีตแบบอัดลอนนี้ มีทั้งแบบลอนใหญ่และลอนเล็ก โดยแต่ละโรงงานจะมีรูปทรงที่คล้ายคลึงกัน จึงเล่นเฉพาะระดับสีที่แตกต่างกันไป ด้วยความที่มีมายาวนาน ทำให้กระเบื้องคอนกรีตมีสีสันของแต่ละรุ่นจากโรงงานมากกว่า สามสิบ สี กระเบื้องคอนกรีตแบบเรียบ กระเบื้องคอนกรีตแบบเรียบเพิ่งได้รับความนิยมเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมานี่เอง เพราะว่ารูปทรงและลวดลายของกระเบื้องที่ได้ ทำให้กระเบื้องคอนกรีตแบบเรียบ เหมาะกับงานก่อสร้างโครงการบ้านจัดสรรสไตล์โมเดิร์น ตัวแผ่นจะเรียงกันเรียบสวย โดยมากโรงงานที่ผลิตกระเบื้องคอนกรีตแบบลอนได้ ก็จะสามารถผลิตคอนกรีตแบบเรียบได้เช่นกัน โดยโครงสร้างตัวแผ่นหลักที่ทำมาจากคอนกรีต แล้วมีการพ่นสีด้านหน้า แต่ละรุ่นราคาจะเล่นตามลำดับที่แตกต่างกันไป กระเบื้องรูปเว้า ผลิตจากไฟเบอร์ซีเมนต์ คุณสมบัติของกระเบื้องรูปเว้าคือ การให้ลุคและฟรีซที่ได้รับความรู้สึกสไตล์ออเรียนทัล ปัจจุบันกระเบื้องเว้าที่มีแผ่นบางได้แก่ กระเบื้องของ เอส ซี จี ห้าห่วงตราเพชร โดยกระเบื้องเว้าที่ผลิตจากไฟเบอร์ซีเมนต์ เป็นการพัฒนาตัวกระเบื้องจากวัสดุประเภทไฟเบอร์ซีเมนต์ ซึ่งเป็นเนื้อวัสดุเดียวกันทำกับกระเบื้องรอนคู่ ไตรอน โปรอน จตุรอน เป็นต้น กระเบื้องหลังคาลายไม้ กระเบื้องหลังคาลายไม้ เป็นลายเลียนแบบธรรมชาติ ด้วยปัจจุบันการผลิตรูปทรงลายไม้ สามารถทำได้หลากหลายรูปแบบ จากวัสดุประเภทเดียวกัน ทำให้กระเบื้องลายไม้เลียนแบบหลังคาธรรมชาติ เริ่มมีการผลิตออกมาเรื่อยๆ โดยกระเบื้องหลังคาลายไม้นี้ เหมาะกับการติดตั้งหลังคารีสอร์ทที่ต้องการลุคธรรมชาติ โดยการเลือกกระเบื้องหลังคา สามารถเลือกให้เหมาะสมกับงานที่ใช้ หรือโครงหลังคาเดิมที่มีอยู่ เพื่อเหมาะกับการติดตั้ง และการซื้อหลังคา สิ่งที่ต้องคำนึงนอกจากรูปลักษณ์แล้ว ควรคำนึงถึงน้ำหนักหลังคา และองศาของหลังคาเป็นสำคัญด้วย และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Home of Know นำมาฝากกันในวันนี้ครับ หากเพื่อนๆคนใดมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคลิปนี้ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยและแนะนำกันได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่